หมื่นห้าเด้อ ผู้ใดมีเงินก็ฝากไปซื้อเอาไว้พี่น้องขายก็ก็สิบ่ถึงหมื่นห้าดอกเพิ่นว่านะ สละยางนี้ไม่ใช่จุ้งจุ้งง้อไว้แล้วก็ยางไปใส่ละเอาเบอร์มาใส่คนที่มาเจ้าเอาเบอร์เจ้ามา ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เจ็ดสี่
เก้าศูนย์เก้าแปด
เก้าศูนย์เก้าแปดผมไลฟ์สดอยู่ผมกี่คันพี่ทัดทอง เออได้ทั้ง YouTube หมื่นห้าพี่น้องมองขายกับตอนเอา เอา เบอร์เมื่อกี้โทรแล้วพี่น้องนั่นก็ยังไงยังไงหมื่นห้ามองขายกับจัก ต่อกันประมาณจักหมื่นหมื่นสองโผล่ขึ้นมาหมื่นสองพันห้าร้อยก็สิขายอยู่มั้งคิดว่า เป็นอย่างไรนี่หลุดบ่ มันหลุด หมุนไปหมุนมาจนเอ้าบ่ยอมอยู่เลยเฮ้ย ไปเบิ่งหมกโอ้กันไป โอ้ง่วยจอยมาอีกแล้วที่นี่ เสียโอ้ง่วยจอย ถ่ายสนามมาที่นี่มันยังมาถ่ายสนาม เสียโอเครื่องใน ใส่แล้วโอ้ง่วยใส่ โอ้ใส่แล้วง่วย บ่ได้มาขายมานี่หมด หมดบ่ เสียโอ โอ้ยแปดโมงกว่าแต่ทำมันคือเงียบๆว่ะ รถหนีออกหมดแล้วพี่น้องครับพุ่นพาดออกนี้ใส่หลังห้วยนี่
บ่ สองหมื่นซ้ำ
ต่ออยู่บ่ ต่ออะไรมาไหน
อะไร
ถ้ามึงเทิดให้
บ่ได้ขาด ซื้อมาพันหนึ่งแล้วก็อยู่ขายขาดทุนเขาไม่ได้ไปขายเนาะ
บางนี่รถรถรถแม่มากบางที
เดี๋ยวเจ้าบาทบาท
น้ำผุดน้ำของอยู่
ไปเอาเจ็ด
เอาจับไปนะจับไปนะนี่เขามูมาแล้วนี่
เจ็ดร้อยจะเดียว
ดูสติงเล่ตัวนี้
ขายบ่
เขาก็ให้อยู่ พัน ร้อยคน มันขาย
ครับไม่เกือบถูก
เป็นงัวเลี้ยงบักท็อปก็ไปให้เขาเนาะ ไปขายได้เลยเนาะต้นจะขายได้พันกว่าเลยเลย
เท่าไหร่ ตอนเราเท่าไหร่
ขอยขายสี่ร้อยเหรอดิ
พอไงตอนเราเท่าไหร่
ให้รถห้าร้อย
หมื่นครับหมื่นครับห้าร้อย
ไปแม่วุ่น
ต่ออยู่ต่ออยู่
ห้าร้อย
เอาเบิ่งตัวนี้ดีกว่า มันตอนอยู่พี่น้องว่าจะไปวนวนวนเพิ่นเดี๋ยวมันสิลงลงลงราคากันนะ เออมื้อนี้มั่วบ่มีว่ะ บ่มีนี่บ่แม่นมันขายได้หรือหรือบ่ได้ขายเด้อหรือว่า เบิ่งตัวนี้กันเว้ย เห็น เห็น เห็นตรงงามเลยเด้อตัวผู้ ใส่อะไรอยู่ไส
ขายแล้ว
ตัวนี้หลายปานใดอ้ายขายไป
ขายหมื่น
ตัวนี้
ขายเวียนหมื่น
ตัวนี้ว่ากิ้วบ่
เออหมื่นหนึ่ง
กิ้วไอ้เนาะ
สองร้อยครับ
ตัวนี้ว่ากิ้วหน่อยบ่
เป็นตัวเม เป็นตัวเม
หมื่นสองร้อย
หมื่นหนึ่งพัน
หมื่นหนึ่งพันสองร้อยกิ้วเนาะ หมื่นหนึ่งพันสองร้อย ขายเหลืออีกตัวมันนี่บ่เหลือแล้ว หมดละ
ยังอยู่นี่มัน นี่ขายแล้วมันบ่บ่มีงัวตัวเป็น
ตัวนี้เพิ่นขายอะไรไปนี่
ตัวนี้จักบาทไหมยุน
เจ้าบ่าวนี่อายุน
ตัวนี้
ตัวผู้
หกพันห้าครับตัวผู้
หมื่นหกพันห้า
หกพันห้า
หมื่นหกพันห้า
รูปรอแต่พ่อไม่รวยดิ รอแต่พ่อไม่รวย
หมื่นหกพันห้า ต้นนั้นเป็นอย่างไรไอ้ต้นนั้นมันเป็นอย่างไร ไม่ฝีเนาะ
เป็นปี
ข้างบาทโคนี่เหรอคมนี่ตัวแม่นั่นแหละนี่ โอ้ยพยายามดอกตัวนี้มันมาเกี่ยวกับ ออกออกลูกหรอกเนาะมันมาเกี่ยวกับออกลูกดอก
เนื้อเนื้อ
จักหมื่นตัวนี้ เอาเท่าใด
ไส้มันให้แต่แม่มันเจ็ดพัน
แต่พอแม่แต่พอแม่แม่มัน
แม่มัน
หมื่นเจ็ดบ่ ลูกก็สิประมาณ เก้าพันกว่าแปดเก้าพันน่ะเนาะ ถึงบ่
บ่ถึงดอก
บ่ถึงเนาะ
เปรียบใส่ตัวนั้นบ่ได้เด้ออ้าย
โอ
เปรียบ้ใส่ตัวเขาขายมันบ่ได้เด้
แต่ว่าเปลี่ยนก็บ่เอานี่
บ่หลี
เจ้าก็บ่เอาข้อยก็บ่เอา
เวียดมันนี่มันไปใส่มันคือบ่เห็นมันยังวะ
สีบ่ได้เครื่องเนาะ
เมื่อวานมันไปมันซื้อหลายเมื่อวาน
มันซื้ออะไรล่ะบ่อ้าวเดี๋ยวต้องไปเบิ่งคอกเด้อพี่น้องเดี๋ยวต้องไปย่างเบิ่งคอกว่ามันแม่นแท้บ่เพราะว่ามันสังเกตอยู่ว่ามัน
เมื่อนี้
มันบุกไปหลายเนาะ
แม่น แต่ว่าคอกวางเด้
ฮะ
เมื่อวานมันขนขึ้นรถกลับ
มันมันแก่ไปแล้วเนาะเออมันขายเขาแต่เมื่อวานผมเห็นไอ้ช่องไอ้อาจารย์สมหวังลำมาไล่สดโอ้ยมัน
เขาเมื่อวานนี่ซื้องัวเถิกเมื่อวานขึ้นรถกลับหลาย
บ่
สามคันอยู่มุมก็ออกหมด
เบิดแล้วบ่โอ้มันขนขนไปแน่เนาะ
เมื่อวาน
หาบักเติงไปซื้อให้มันแหน่ไป
มันขนไปแน่ล่ะพี่น้องครับกับว่ากันพี่น้องครับผู้ใดมาก่อนขายก่อนเนาะ ผู้ใดมาหลังขายหลังเอาเบอร์มาใส่แล้วตัวนี้แล้ว เบอร์เบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหกห้า
หนึ่งเจ็ดหกห้าหมื่นเท่าไหร่มึงลืมละ
หมื่นหกพัน
หมื่นหกพัน ตัวผูกับบ่เหลือเนาะยังไงมันหมดแล้วเนี่ย ขนาดบักโอ้ยังขายได้หมดเลยนี่ ตัวนี้โคมนี่ลืมไปอ่ะจักบาทเอานี่จักบาทไหน
สี่พันห้า
หมื่นสองหมื่นสี่พันอ่ะมาเบอร์มาใส่แล้วกัน เบอร์น้ำกันพี่น้องอยู่น้ำกันเนี่ยโทรมาเบอร์เมื่อกี้เด้อโทรมา
เออเบอร์เดียวกันนี่ล่ะ
งัวอยู่คู่กันนี่แหละพี่น้อง เอา งัวขายหมดตะวันเหรอเขา
ซื้ออันนี้ผู้ไทยนี่ก็ได้
ผู้ไทยไทยอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาโทรเขาแม่นบ่
โทรเขาเนาะเอาไว้เอาเบอร์อีกรอบนึง
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหกห้า
หนึ่ง
เจ็ดหกห้า
หกห้าหนึ่งเจ็ดหกห้า สองหมื่นสี่กับหมื่นหกเนาะตอนนั้น
ครับผม
เขาว่าเขาว่าง่วง
ตัวนั้นนั่นตัวนั้นมือหน้าพันหา
อีจ้อยนะบ่
ครับตัวจอยตัว
หมื่นห้าพันห้ามันต่างกันอยู่ประมาณพันกว่าบาทพี่น้องครับ
ตัวผูคือกัน
ตัวผู้เด้องัวขุนงัวขุน
งอก
เขาว่ามันขายแต่บ้านเหรอ เขาเขาซื้อขายแต่บ้านไหนพี่น้องอามาแล้วเว้ย ขอบคุณมากครับ ช่องภานุมาศ Channel ก็เป็นของผมเด้อผมอยู่กับลูกผมลูกชายผมนั่นน่ะลูกชายที่ว่าผมยืนบวชแม่นผม ผมเห็นไว้เป็นหยังว่าคุณณรงค์ เพราะว่าเวลาช่องมีปัญหาช่องหลักมีปัญหาผมก็จะเอาช่องนั้นขึ้นไล่แต่ตอนนี้มันก็สามารถใส่สองช่องกันละ เขาเขาว่าผิดระเบียบนะภานุมาศ Channel โชคดีนี่ชื่อลูกชายแต่ภานุมาศชื่อผม แม่ลูกลูก เออคุณณรงค์สายหูบ่มีเด้อเว้ยมันจะไปใส่เหมือนหรือก็ซื้อมาแต่ว่านผมเดี๋ยวสิไปเบิ่งของให้เด้อมีแต่งัว บ่งามนะมีแต่งัวจอยๆก็บาทละพอตัวนี้ ซื้อแล้วซื้อพอไปไปเลี้ยงบ่ซื้อหลายปานไหน ห้าสิบห้าห้าพันห้ากับกับหมื่นหนึ่งพันกับประมาณหมื่นหกพันห้าร้อยซื้อไปละพี่น้องครับคู่นี้ เอาคนซื้อไปละก็บ่ถามเพิ่น <laughs> งัวหมด <laughs> ก็ซื้อแต่ว่านแล้วว่าซั่น นี่เด้เหลืออยู่เต็มอาญาเลยเนี่ย <laughs> ว่ามาเถียงหยังกันล่ะเนี่ย เบิ่งเบิ่ง เบิ่งทางผิดก่อนนะ
ย่างกระโดดโกยโกยแม่ว่ากู
มีหยังล่ะจมหยังล่ะ
เข้าน่ะ
จมหยัง จมอีหยังล่ะ
บ่ได้จมหรอกหัว
ต้นนอนโอ้ยวะจักบาทจักบาทครับ
สามหมื่นแปดครับ
แม่ลูกบ่โอ้เอา โคแม่ลูกได้สามสิบแปดแม่ลูก ลูกตัวที่สองของเราได้นี่แม่นบ่
ใช่ลูกแรกครับ
ลูกแรกบ่
เอาตัวนี้หมื่นสามนี่ถ่วมหัวพุ่นน่ะบักไงอะ
ยังสิห้องแพงแท้ ให้ต่อ
โอ้ยหมื่นสามมันสิไปแพงผมหัวถ่วมหัว
<laughs> แซวเราเล่นซื้อดอกแซวกันเล่นแซวไอ้ไส้เล่นซื้อดอก
พุ่นบ่
เออ เออมันขายอยู่ดอกลงช่องกำลังไล่สดให้เบิ่งอยู่นี่
งมงม
บอกก็ยังไม่ไม่ได้ขายก่อน
สามหมื่นแปดตัวนี้
ฮะ
ลูกอะไรพ่อหูบ่
ลูกแดงครับ
พริกแดงเด้อลูกพริกแดงลูกนี้ประมาณหา
ลูกได้จักเงียน
หาเดือนหาเดือนเห็นว่าหาเดือนเลย <laughs> ลูกหาเดือนกว่าสามสิบแปดลูกพริกแดง ลูกพริกแดง สามหมื่นแปดพันบาท ลูกตัวแรกของเราเด้อแม่แต่แม่เราขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงครับ ตัวเล่แม่นปะ ตัวเล่หน่อย
แม่ครับ
เอาเบอร์มาใส่ให้ผมเด้อ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สี่สี่
สี่สี่
สามศูนย์ศูนย์ครับ
สามศูนย์ศูนย์
ข้ามันเก่า
ยังคือบนไทยบูดมาเหมือนนี้เบิ่งเบิ่งมันก็ได้สดหลังว่านมันมันมันบ่ต้มปานใด
เจ็บขาครับ